สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาชม พระคำข้าวนะครับ พระคำข้าว องค์นี้ก็จะเป็น รุ่นสองนะครับ จะสังเกตได้ว่าจากว่า ไม่ไม่ได้เป็นพิมพ์ด้านหน้าไม่ได้เป็นพิมพ์รุ่นหนึ่งนะครับ คือว่า ไม่มีแขนจุดบัวจุด หรือว่าแขนจุดบัวหลายจุดนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็ตรง ตรงศอกซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะมีจุดนะครับ ติ่งตรงนี้ครับ ก็ จะเป็นรุ่นสองนะครับ ส่วนเป็นพิมพ์ไหนก็คือ รุ่นนี้จะเป็นพิมพ์พระบาทขีดนะครับ พระบาทขีดดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ ตรงบริเวณพระบาทของสมเด็จองค์ปฐมนะครับ จะมีขีดนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ ที่ผมขีดทับไปครับ นะครับ จะเห็นอยู่ว่า มีรอยขีดนะครับ ตรงพระบาท ก็จะเรียกว่าพิมพ์พระบาทขีดนะครับ ตรงนี้ก็ ภาพรวมก็ พิมพ์ของสมเด็จองค์ปฐมก็ชัดอยู่ครับ ชัดพอสมควรนะครับ ก็มีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคราบ เป็นคราบหิ้งนะครับ ผิวแบบ ธรรมชาตินะครับ วางวางไว้แล้วก็ มีฝุ่นมีอะไรมาเกาะ เป็นธรรมชาติเลยครับ นี่เป็นคราบแป้งนะครับ คราบแป้งจะเป็นเกล็ดๆขาวๆนะครับ ก็ มีรอยลานตามธรรมชาตินะครับ รอยลานแบบนี้ เกิดได้เองในพิมพ์นะครับ ครับรอยลาน เป็นรอยที่เกิดจากในพิมพ์นะครับ นี่ก็เป็น คราบต่างๆนะครับ นะครับ ผิวเกล็ดแป้งนะครับ ภาพรวมก็พอสวยอยู่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับพระคำข้าวรุ่นสอง พิมพ์พระบาทขีดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณครับ